พูดถึงอุปกรณ์กอล์ฟแล้ว สิ่งที่นักกอล์ฟให้ความสำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งเลยก็คือรองเท้ากอล์ฟนั่นเองครับ ล่าสุด FootJoy ออกรองเท้ากอล์ฟรุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับเกมกอล์ฟของพวกเรา New Hyper Flex และ Hyper Flex Carbon
สวัสดีครับ ผมโปรทีมลัททีครับ วันนี้ก็ผมมางานแถลงข่าวเปิดตัวรองเท้าของ FootJoy รุ่น Hyper Flex Carbon ครับ
ต้องบอกเลยว่ามันแปลกใหม่ครับ คือมองแล้วรู้สึกสปอร์ตมาก แค่มองก็รู้สึกว่าใส่สบายแล้วครับ
แน่นอนว่ารูปลักษณ์แรกที่เห็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องสวย ต้องสปอร์ต ใส่แล้วดูดี ความมั่นใจก็จะตามมา และนอกเหนือจากความสวยแล้ว นักกอล์ฟให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือความใส่สบาย ต้องยึดเกาะแน่นในขณะที่สวิงด้วย
ส่วนตัวทีมก็รู้สึกว่าทีมอยากได้ความใส่สบายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เบา แล้วก็ยังสามารถที่จะยึดเกาะพื้นที่ได้อย่างแน่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
มันนุ่มแบบแปลกใหม่ครับ นุ่มแต่ว่ามีความ stable ไม่นุ่มแบบเหมือนรองเท้าวิ่งอะไรเงี้ยครับ นุ่มแต่ว่ามีความ stable ครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่ารองเท้า New Hyper Flex และ Hyper Flex Carbon รุ่นใหม่นี้มีเทคโนโลยี 3 ส่วนที่สำคัญก็คือ 1. Hyper Power พื้นรองเท้า OptiFlex ที่ออกแบบยืนได้อย่างมั่นคงทุกสภาพพื้นผิว ยืดหยุ่นดี สวมใส่สบาย โดยเฉพาะในรุ่น Hyper Flex Carbon นั้นจะมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เสริมเข้ามาช่วยให้สวิงได้อย่างมั่นคง 2. Hyper Control มีสายรัด Thermoplastic Saddle ที่รัดให้เท้ากระชับกับรองเท้าในขณะสวิง 3. Hyperfit ใช้วัสดุ Stratus Foam ที่รองพื้นช่วยรองรับน้ำหนัก และกระจายน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ลดอาการเมื่อยเท้าได้ดีด้วย
ก็หลังจากที่ได้ลองทดสอบรองเท้าเมื่อกี้ไปตีมาครับ ก็ความรู้สึก backswing พื้นแน่นเลยครับ แน่นแน่นเกาะยึดหญ้าได้ดีเลยครับ ตอนนี้ที่ได้ความรู้สึกเพิ่มขึ้นมาก็คือเหมือนแผ่นโฟมเขาเนี่ยจะออกแบบมาดีไซน์นุ่มเหมาะกับทุกสภาพเท้าอะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกใส่รู้สึกเหมือนนุ่มสบายตลอดเวลาครับผม
ชอบครับส่วนตัวชอบแล้วก็รู้สึกเทคโนโลยีต่างๆของรองเท้าของพื้นนะครับที่ว่าเขามีตัวคาร์บอนหรือคาร์บอนที่แบบคอย support ตรงส้นนะครับก็สามารถสร้างความมั่นคงในระหว่างสวิงได้ดี สามารถยึดเกาะกับพื้นได้ดีเพราะรู้สึกว่าเรายืนบนพื้นเลยครับโดยที่แบบเหมือนน้ำหนักมันกดไปที่พื้นได้ดีกว่า รู้สึกนุ่มสบายครับไม่เจ็บเท้าไม่ปวดเท้าครับ
เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพในการกันน้ำของรองเท้าตัวใหม่ของผมกันนะครับ วันนี้ก็เล่นของหนักไปเลยครับ น้ำอัดลม โอ้โหซาบซ่ามากวันนี้ เช็ดทำความสะอาดหน่อยฮะ ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ย ของจริงครับ เป็นไงครับมันดีจริงครับหมดจดครับ ไม่มีเลย ขอลองอีกทีฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ลาดไปเลยครับลาดไปเลยลาดขึ้นมาข้างบนหน่อยครับ นี่จริงๆไม่ต้องเช็ดก็ได้นะครับเนี่ย มันแทบจะหมดอยู่แล้ว ดูครับ โอ้โห ของจริงจัดๆครับอันนี้ ไม่ได้คุยนะครับแห้งจริงๆครับ
คุณสมบัติครบถ้วนตามที่นักกอล์ฟต้องการขนาดนี้แล้ว นักกอล์ฟที่กำลังมองหารองเท้าคู่ใหม่อยู่แวะไปดูกันได้นะครับ วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ทั้งรุ่น Hyper Flex Carbon สำหรับนักกอล์ฟชาย และ Hyper Flex ที่มีทั้งนักกอล์ฟหญิงและนักกอล์ฟชายครับ